สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวศักดิ์มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกเพื่อนๆกันนะครับผมสำหรับคนที่มีรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มีตาไฟหรือว่าไฟหน้านะครับ ที่มันหมองๆ เรามีเคล็ดลับในการทำความสะอาดนะครับผม สำหรับรถของบ่าวศักดิ์นะครับผมมันก็การใช้งานระยะเวลาการใช้งานมันนาน ไฟหน้ามันก็เนี่ยนะครับ อ่ามันก็เริ่มหมองแล้วนะครับผมออกเหลืองๆนะครับผม อ่า ทั้งสองข้างเลย วันนี้บ่าวศักดิ์มีเคล็ดลับนะครับผม โดยใช้น้ำมันเบรคนี่แหละครับ เพื่อนๆน้ำมันเบรคที่เราใช้กับรถยนต์ของเรานี่แหละครับ มาทำความสะอาด ของไฟตารถหรือว่าไฟหน้ารถนี่แหละครับผมที่มันหมองๆมาทำความสะอาดให้มันเงาวิ้งได้เลยนะครับผมเป็นเคล็ดลับนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับผมเดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะ สาธิตและก็วิธีการทำทำความสะอาด ไฟตารถนะครับผม อ่ะมาลองดูกันนะครับเพื่อนๆ วัสดุ ที่เรามาใช้ในการทำความสะอาดไฟหน้ารถนะครับผมก็เป็นน้ำมันเบรคนะครับผม นี่เป็นน้ำมันเบรค อ่า เรียกว่าสังเคราะห์ อ่าสังเคราะห์คุณภาพอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็มีผ้านะครับผมสำหรับทำความสะอาด อ่าผ้าหนึ่งผืนน้ำมันเบรคหนึ่งกระป๋องนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันดูนะครับผมเพื่อนๆว่าจะ ใสหรือว่าสะอาดจริงอย่างที่คุยกันไว้หรือเปล่านะครับผมลองดูนะครับ เพื่อนเรามาดูวิธีการทำกันนะครับผมเราใช้น้ำมันเบรคนี่แหละครับ เทใส่ผ้านะครับผม แค่พอหมาดๆนะครับ อ่าพยายามอย่าให้น้ำมันเบรคโดนสีรถนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเบรคเนี่ยจะไปทำลายสีรถนะครับผม เราขัดแค่ช่วงตาไฟมันนะครับ อ่า ขัดไปเลยครับเพื่อนๆ ยังไงครับ อ่าพยายามอย่าให้โดนสีรถนะครับ น้ำมันเบรคเนี่ยมันจะกัดนะครับผม กัดพวกสีรถเลยล่ะ โอเคใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้ อย่างดีเลยครับใสวิ้งเลยครับผม อ่า ขัดให้ทั่วเลยนะครับผม ในส่วนที่เป็น พลาสติกหรือว่าเป็นตาไฟนี่แหละครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆง่ายมากเลยนะครับผมแค่น้ำมันเบรคนะครับผม อ่า นี่หลังจากขัดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆใสมากเลย เปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ขัดเห็นไหมครับไอ้นี่หมองเลยนะครับผม อ่ะเรามาขัดข้างนี้กันต่อนะครับผม ก็ใช้น้ำมันเหมือนเดิมมันเบรก พยายามอย่าให้โดนนะครับโดนสี อ่า ขัดให้ทั่วเลย นี่ ออกติดผ้ามาเลยครับเพื่อนๆเนี่ย คราบสกปรกที่มันฝังอยู่ในเนื้อพลาสติก ที่เป็น ดวงไฟข้างหน้านะครับผม อืม เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับน้ำมันเบรกที่เราใช้ในระบบของรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับผม มันจะทำปฏิปฏิกิริยานะครับผมกัดเอาคราบเหลืองๆที่มันเกาะ อยู่กับไฟหน้ารถของเรานี่แหละครับเพื่อนๆ อ่า ใสวิ้งเลย อ่าแล้วก็ใช้ผ้าหมาดๆนี่แหละครับผ้าแห้งๆ เช็ดอีกทีหนึ่ง ได้ผลครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ใสมากเลย อ่า ของแท้เลยครับ ออกจริงๆไม่ได้โกหกนะครับผมนี่เราทำกันเรียวๆเลย สดๆเลยให้เห็นกัน ว่าว่ามันทำความสะอาดได้จริงๆนะครับผม อ่าอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้เราก็เช็ดไปแล้วเห็นไหมครับ ใสมากเลยครับผม อ่า อ่า ดูนะครับ โอเคครับ ใสวิ่งเลยนะครับ ถ่ายคลิป <laughs> อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับผม ตาไฟข้างหนึ่งนะครับ แค่น้ำมันเบรกนะครับผม เช็ดตาไฟเงาวับเลยครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า นี่หลังจากเช็ดแล้วนะครับผม ทั้งสองข้างเลย จากที่มันหมองๆเหลืองๆใช้น้ำมันเบรก ง่ายๆครับผม อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ คิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ลองไปทำดูนะครับผม จากคราบเหลืองๆก็ขาวเลยครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ